สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่ๆนะครับ ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME นะครับ วันนี้ผมจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งในการมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ นะครับ ปัญหาสารพันปัญหาเกี่ยวกับบ้านน็อคดาวน์ที่พี่ๆทุกท่านถามมาเยอะมากตลอด หก ปีที่ผมทำมานะครับ จะมีคำถามอยู่ ห้า คำถามที่ถามอยู่แบบซ้ำๆเดิมๆ วันนี้ผมจะมาตอบทุกข้อสงสัยให้กระจ่างในวันนี้นะครับ
พัดจะปลิวไหมครับ
บ้านน็อคดาวน์พายุพัดจะปลิวไหม โอ้เป็นคำถามยอดฮิตโลกแตกที่ลูกค้าทุกท่านนะฮะตลอด หก ปีที่ผ่านมาถามคำถามนี้กับผมเยอะมากนะครับ ผมจะเปรียบเทียบให้ฟังแล้วครับ บ้านหลังหนึ่งมีขนาดหนักกว่ารถยนต์นะครับ ดังนั้นบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจะหนักตั้งแต่ สาม ตันไปจนถึง ยี่สิบ ตัน สามสิบ ตันนะครับ ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่พายุในประเทศไทยหรือว่าประเทศไหนๆเนี่ยเป็นไปได้น้อยมากที่จะพัดเอารถยนต์ทั้งคันนะฮะหอบขึ้นไปในอากาศ หรือว่าปลิวล้มนะฮะเราแทบจะไม่เห็นใช่ไหมครับ เพราะว่ามันอยู่บนพื้นฐานของการคำนวณเชิงวิศวกรรมนะครับ ทั้งระบบฐานราก ระบบเสาเข็มต่างๆ เรามีรองรับให้ทุกมิติ หากพี่ๆท่านไหนเลือกบริษัทที่เขาเข้าใจในการทำระบบโครงสร้างนะครับ เขาก็จะทำให้เราได้แข็งแรง แต่ว่าจะมีนะครับกรณีที่พายุพัดปลิว กรณีที่เป็นพื้นที่ที่ โล่งแจ้งและไม่ฝากฐานรากไว้นะครับ ไม่ได้มีการคำนวณเชิงวิศวกรรมไว้ ดังนั้นผมตอบได้ว่ามีโอกาสพัดได้ในกรณีที่ไม่ทำในระบบเชิงวิศวกรรม แต่ว่าพัดไม่ได้ถ้าหากเราทำได้ถูกต้องนะครับ บ้านน็อคดาวน์ผ่อนกับธนาคารได้ไหมผมตอบว่าได้นะครับ มีเคสหลายๆท่านลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ที่เอาระบบบ้านน็อคดาวน์ของเราไปเข้ากับสินเชื่อธนาคารนะครับ เพราะว่าเงื่อนไขของธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้เป็นสิ่งปลูกสร้างถาวรนะครับ ซึ่งบ้านน็อคดาวน์ของเราเนี่ยเป็นบ้านที่ถาวรนะครับ ไม่ใช่บ้านชั่วคราว พี่ๆอย่าเข้าใจผิดนะครับ เราจะมีระบบบอกเถอะบ่อซึมมีฐานรากการทำโครงสร้างให้แข็งแรงเป็นระบบถาวรนะครับ การจะเข้าสินเชื่อก็ต้องไปดูในส่วนของ อ่าพี่ๆมีติดเครดิตบูโรไหม หรือว่าพร้อมที่จะเอาที่แปลงนั้นน่ะเข้าจำนองกับทางธนาคารไหม ส่วนนี้มากกว่านะครับ เป็นส่วนที่ต้องกังวลนะครับ ส่วนตัวผมบอกว่าเอาสามารถกู้ธนาคารได้นะครับ อ่าบ้านน็อคดาวน์ราคาหลักหมื่นทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพื้นฐานของการอยู่อาศัยเนี่ย การออกแบบในเชิงของสถาปนิกวิศวกรรมเนี่ย พื้นที่ที่ต่ำกว่ากำหนดเราจะไม่ทำ จะไม่แนะนำลูกค้านะครับ พื้นที่ขนาดบ้านพักอาศัยต้องมีขนาดที่ สามคูณสาม เมตรขึ้นไป สามคูณสี่ เมตรขึ้นไป ซึ่งมันเป็นงบประมาณที่เกิน หนึ่งแสน บาทขึ้นไปแล้วนะครับ ส่วนราคาที่ต่ำกว่า หนึ่งแสน มีไหม มีนะครับ แต่จะเป็นในส่วนของร้านค้า ร้านกาแฟ จะเป็นช็อปเล็กๆ หรือว่าอะไรต่างๆ หรือว่าบ้านเป็นห้องโถงที่ไม่มีห้องน้ำขนาดเล็ก ส่วนนั้นสามารถทำในราคาหลักหมื่นได้ก็ยังพอมีนะครับ
ปีครับ
บ้านน็อคดาวน์อยู่ได้กี่ปีนะครับ มันมีหลายปัจจัยนะครับ ส่วนตัวที่ผมทำผมเจตนาสร้างบ้านน็อคดาวน์ให้มีอายุการใช้งานที่สูงสุดถึง ห้าสิบ ปีเต็มนะครับ แต่เน้นย้ำนะครับ การสร้างบ้านน็อคดาวน์ให้ทนทาน ห้าสิบ ปีต้องมีเทคนิคและวิธีการที่ถูกต้องในเชิงของวิศวกรรมนะครับ หากพี่ๆเลือกเจ้าไหนที่เขามีการการันตี หรือว่ามีการออกแบบโครงสร้างที่ดีแล้วเนี่ย อายุการใช้งานวัสดุต่างๆ ที่นำมาเลือกใช้ในบ้านน็อคดาวน์จะมีอายุสูงสุดอยู่ ห้าสิบ ปี และการดูแลรักษาเป็นปัจจัยสำคัญเช่นกันนะครับในการจะทำให้บ้านทนทานได้กี่ปี หากมีการดูแลรักษาอย่างถูกต้องถูกวิธีแล้วนะครับ บ้านน็อคดาวน์ก็จะเกิดความทนทานสูงสุด ห้าสิบ ปี อย่างเช่นที่ผมบอกนะครับ บ้านน็อคดาวน์จะเป็นสนิมไหมขอตอบเลยว่าจะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องขอแจ้งก่อนว่าที่นี่ของเราเนี่ยเลือกใช้เหล็กชุบกัลวาไนซ์นะครับ ทั้งหมด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของโครงสร้าง เหล็กพวกนี้ถูกชุบสารกัลวาไนซ์ด้วยการจุ่มร้อนมาจากโรงงานนะครับ พวกนี้สามารถทนน้ำทนฝนได้ตลอดอายุการใช้งานโดยที่ไม่เป็นสนิม ซึ่งโรงงานบางที่เขาจะรับประกันมาถึงร้อยปีนะฮะ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรอยเชื่อมต่างๆ รอยต่อต่างๆเนี่ย หากเรามีความรู้เรามีวิธีการทำที่ถูกต้อง มีระบบการป้องกันสีด้วยการทาสีกันสนิม เราก็จะสามารถยืดอายุการใช้งาน หรือทำให้บ้านหลังนี้ไม่เกิดสนิมตลอดไปนะครับผมเน้นนะฮะ ต้องมีการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับ หากทำได้เช่นนี้บ้านของพี่ๆก็จะทนทานแข็งแรงตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับ ผม confirm นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมช่างนุนะครับ หรือว่าสถาปนิกนุนะครับ สามารถให้คำปรึกษาพี่ๆทุกท่านได้เพิ่มเติมนะครับ สามารถทิ้งข้อความไว้ที่ใต้โพสต์ หรือว่าจะ inbox หาในเพจบ้านน็อคดาวน์เชียงราย by ASIA GRAND HOME นะครับ พี่ๆสามารถฝากสารพันปัญหาหรือว่าสิ่งใดที่ติดขัดเกี่ยวกับระบบน็อคดาวน์ผมสามารถตอบได้ทุกคำถาม อันไหนที่ตอบได้ก็จะตอบ อันไหนที่ตอบไม่ได้ผมก็จะหาข้อมูลมาให้ทุกท่านได้ทราบกันทุกๆคำถามคำตอบนะ แล้วชอบหมูเฮาฝาก
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
မင်္ဂလာပါ
เย้